เออ ให้มันตื่นเต้นหน่อยดิ
อุ้ยอุ้ย
The Flash
I am Flash
I am Flash ให้มันตื่นเต้นหน่อยดิ
สเตลสเตล
อุ้ยเฮีย
เอ๊ะ
ใจได้อะใจได้มึงลอง
ว้าย
ลูกทำไม เฮียวิ่งอยู่กับท้องเหรอ
ก็มันหันมา
เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำ
ว้ายเฮียเฮียปิดประตูไม่ได้
ปิดประตูยังไงอะปิดประตูปิดประตูตัวเองปิดประตูตัวเอง
อุ้ย
เฮียเฮีย
เฮีย ยังไม่พอ เฮีย
เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำเจ็บอยู่อย่างนั้น
อุ้ย
อุ้ยเฮีย
เฮียเย็ดแม่
ลูกหมดเลยแต่ ไปไป
วิ่ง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 
วิ่งมองหลังไป อะไร
อ่าไม่บอกไม่บอก
อย่ามองมา
ไม่โอ้โหไม่ slow slow เลย
Hello, motherfucker.
ต้องวิ่งว่ะจังหวะนี้ ไม่วิ่งนี่หว่าโทษทีผิดผิดผิดพลาด
ไปไหนต่อ
อ่า
อ้าวมา
ว่าต้องหาอะไรแน่เลย
เฮ้ย
ดังยังวะ
เฮ้ยให้รู้สุดเลย
เฮ้ยยังเป็นกลมเลยสัตว์
ก้มเพื่อ
เริ่มเมาหัวมึงหลับตาเดินทำไม
กูไม่ได้หลับตากูดีตาไอ้เหี้ย
ไม่มี
ได้ไม่ได้ เจ๊เอามาดิแฟต
มึงหนีดิ
เอามาดิแฟต
ไอ้เหี้ย
มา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 
เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำเจ็บอยู่อย่างนั้น
ทางเลือกเสริมอ่ะเฮ้ยหน้าที่เออแล้วก็ไปเซิร์ฟเวอร์สื่อ
สวอสื่อ
เว้ยเฮีย
อะไรมึง
ยังยังไม่ได้เปิดเลย
ตกใจอะดิ
เจ็ดแม่ยัดแม่ มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
มองจอนี้สิเพื่อน
กลัวที่ไหน
เกรงใจหรอกนะ
วิ่งหนีวิ่งวิ่งวิ่ง
กลัวโดน
ไม่หรอก
กลัวโดนแล้วไอ้เหี้ย
เจ็บสักกี่ครั้ง
มันบอกเจนบอกว่าเห็นตัวอะไรไม่รู้อยู่มุมห้องไหนว่ามุมห้อง
ลุยเปิดประตูเลยลุย
อุ้ยทำไมข้างนอก
เปิดเลยเปิดเลย
ใครวะ อ๋อต้นไม้
แอร์ก็ไม่เปิด
แม่ง จ่อที่ไหน
ลุย ลุย เอ่อสวัสดีสามสิบล้านคนดูครับวันนี้ก็แชท
ยอด
แชทเมื่อกี้ไม่ทันอ่านนะครับผมแป๊บนึงนะครับ
นี่กูไม่ทันอ่าน
สวัสดีน้องอ่ะน้องอะไรนะครับ
สวัสดีสำหรับสองล้าน subscriber นะ
ผิด นี่ ด้วยความใจเย็นของ
อีสานวาซูแล้วก็ภาคเป็นภาษามานเอ้ย
สามารถ
เดี๋ยวไอ้เขือมันโลกไอ้สัตว์
วันนี้
อย่ากระโดด
เบ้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 
ไอ้ถังวะ
เฮ้ยเบ้
ไอ้ถังวะ
ไป
กำลังหันกำลังหัน
ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้
กูเองมามา
เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำเจ็บอยู่อย่างนั้นทรมานมันตอก